คุณพ่อน้องพีทบอกว่าถ้าลูกเขาอยากเล่นแต่เราไม่พร้อมจะบอกเขายังไงดีครับ ก็ บอกความต้องการของลูกก่อน อันดับแรกคือเขาพยายามสื่อสารกับเราแล้วเนาะ อ๋ออยากเล่นเหรอ จะเล่นอะไรเหรอครับวันนี้ อ๋อจะเล่นตัวต่อใช่ไหม ได้เลย พ่อทำงานแป๊บหนึ่งนะลูกนั่งรอเลย ลูกจะเล่นตัวต่อกล่องไหนเอามาได้เลยครับ พ่อทำงานเสร็จเดี๋ยวเล่นด้วยกันนะ รอไหวไหม เขาก็จะเล่นได้ รอได้สักพักหนึ่งนะคะ พักหนึ่ง <laughs> บอกก่อนว่าพักหนึ่ง <laughs> ให้เราทำแบบนี้นะคะ หรือว่าวันนี้เราเรื่องอยากไปว่ายน้ำสมมุติว่าวันนี้อยากไปว่ายน้ำลูกอยากไปว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยโอ้ อยากไปว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำสนุกเนาะไปว่ายน้ำป๋อมแปมสนุกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยสะท้อนอารมณ์ก่อน พูดไปก่อนอุ้ยอยากว่ายน้ำมากเลยเพราะว่ายน้ำมันสนุกจริงๆพ่อรู้ไปว่ายแบบไหนนะป๋อมแปมป๋อมแปมตีขาด้วยไหมตีขาด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็คุยเรื่องนี้ วันนี้ฝนตกไปไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปว่ายน้ำกันนะพรุ่งนี้ไปว่ายน้ำจะเตรียมอะไรกันบ้างนะ จะกินอะไรก่อนไปว่ายน้ำดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะกำกับตัวเองได้ดีขึ้นเพราะว่าเขารู้แล้วว่าโอ้เราเข้าใจนะแล้วเราก็จะพาไปอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้ไปไม่ได้สักพักก็อาจจะมาคุยเรื่องนี้อีกนะคะ ถ้าร้องไห้งอแงก็ เราก็คุยเรื่องเหตุผลกันนะคะแต่ว่าไม่คุยยาวไม่ถ้าสมมุติว่าเริ่มร้องงอแงไม่ไหวเราจะไม่คุยยาวนะคะร้องได้ไม่เป็นไรพ่อรู้เสียใจมากเลยเนาะอยากไป พ่ออยู่เป็นเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ